สวัสดีครับผมอยู่ผมบอสดีเดย์ครับ
สวัสดีครับ เบนดีเดย์ครับ
ขออนุญาตมาหลบร่มหน่อยนะเพราะว่าข้างนอกมันร้อนแรงมากนะครับเราก็เลยเอารถคันนี้มาจอดเพราะว่ารถคันนี้โปรร้อนแรงจะจัด
ครับ แรง ลองแรงจัดเลยช่วงนี้
เออ แจ้งก่อนเลยนะครับผมใครมาออกรถเมษานี้นะครับด่วนๆเลยนะรถวิ่งงานหลังสงกรานต์นี้นะครับไม่มีแล้วนะโปรนี้จากราคาปกตินะครับหน้าร้านขายอยู่ที่
อ่า ห้าเก้าเก้านั่นเองครับ
นี่แต่ว่าพิเศษเลยโปรโมชั่นพิเศษใครเข้ามาตอนนี้ครับจัดไปเลยลดก่อนเลยไม่ต้องพูดเยอะเหลือราคาเพียง
พิเศษเลย อ่า ห้าหกเก้า
นี่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
จัดไปลดราคาให้ก่อนเลยแต่ก่อนจะซื้อมาดูรีวิวรายละเอียดกันก่อนดีกว่าว่ารถคันนี้ประวัติสวยไหม
จ้า ปา
มีอะไรให้บ้างเป็นรถรุ่นอะไรเครื่องเท่าไหร่
จ้า ปา
ไปดูเลย ก่อนอื่นนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลย
ครับ จ้า เดิมๆเลยครับ
ใช่ไหมแต่ว่าฝาไม่มีให้นะ
ใช่ ฝาไม่มีให้
โชว์เครื่องไปเลยเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์
สามพัน
นะครับเป็น
ใช่
สามพัน วี จี เอส Turbo ตัวนี้นะครับจัดให้เป็นโบไฟฟ้าเดิมโรงงาน
ดูดิ โอ้
บูทไม่ต้องพูดถึงพี่พี่เบส
ครับ
แรงสุดๆเพราะว่ามาถึงขุมพลังหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า
แรงสุดๆเลย โอ้ยอันเนี้ยสุดเลย
เออแต่รถแรงแล้วต้องมีเบรกที่ดีด้วย
จ้า เอ บีเอส
จัดไปเบรก
เลย
เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อ
อือหือ
นะครับสวยงามนะตัวนี้
สวยงามเลยดู
เครื่องเดิมไม่มีไม่มีเยิ้มไม่มีควันไหลเลยนะตัวนี้นะครับนี่พี่เบสพาดูประวัติรถหน่อยเป็นไง
ไม่มี นี่ไม่มีนะ มาดูครับนี่ดูประวัติเป็นไงดู
ข้างๆ ข้างหน้า
ดูคานน็อตยังอยู่เพจยังอยู่ไม่ได้เคลื่อนนะดูเพจยังอยู่ครับดู
เออเดิมๆเลยนะ
อืมครบทุกอย่างนะเดิมๆไม่มีขยับเลยนะ
เออสวยนะดูดิ
ดูดิสวยดูดิข้างบน
โอ้ฝาเฟอสวยงามนะครับ
ฝากระโปรงทุกอย่างครบ
จัดให้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
อุ้ยร้อนว่ะ
ร้อนร้อน
<laughs> มา
ร้อน
ร้อนๆก็ต้องรีวิวนะ
อ่า
ทำช่วยไม่ได้นะครับ
ครับผม
จัดไปอ่าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าตัวท็อปเลยด้วย
ตัวท็อปใช่
สามพันจะกระจังหน้าสวยฝ่าตัว หนึ่งจุดเก้า นะ
สวยจริงอ่ะเออ
เออเพราะว่า หนึ่งจุดเก้า เป็นสีด้านๆใช่ไหม
ครับดูดิ
จัดไปเออข้างนี้นะครับสวยงาม
สวยจัด ดู
พี่เบส
ดูครับดูดูงานของของนี้ครับดูแม็กที่หยอดแดงนะครับดูคันนี้ยางใหม่แม็กใหม่นะถ่วงล้อให้ปลอกกันสั่นดูน็อตเลดนะครับดู
โชว์ของหน่อย
ใส่ให้หมดแล้วนะกันสั่นนะดูมากับขอบสิบแปดนะครับตัวนี้แก้มตัวนี้แก้มห้าสิบขนาดยางสองห้าห้านะครับขอบสิบแปด
ใช่ เป็นเป็นสเปคของ Blue Power ตัวใหม่เป็นพลิกโลก
บูพาวเวอร์ ยังไงก็ต้องใส่ถูกไหมครับ
ต้องต้องต้องยางเบอร์นี้ครับถึงจะเหมาะที่สุด
ครับ ใช่ดู
เออไม่ว่าจะเรื่องความสวยและการขับขี่นะ
สวยๆเลย อ่าดู
เออต้องจัดให้เขานะครับ
สีนี่ดูที่จับครับที่จับเหมือนเดิมนะครับดูอ่าครับดูครับที่จับสีดำนะมาดูข้างในกันดีกว่าประวัติรถเป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
ดูครับดู อึ๊บ
ดึงออกไหม แน่นเปี้ย
เออแน่นเปี้ย ดูครับแน่นเลยดูเพจ
นี่
ดูครับสามเพจดูดูงานอาร์คมา
นี่ฮะ
ดูดิสวยๆเลย นะครับ สวยจัดมา
นี่
นี่ครับ ข้างๆสีเดิมๆอยู่แล้วนะดู ดูสวยๆแล้วตู้นี้ครับตู้ใหม่ ตู้ใหม่สองเมตรสิบนะครับนี่มาดู เอาซิด
ของมันใหม่อะครับนี
ดูครับดูโต้อ่า
่ ผมไม่อยากโชว์ตู้แล้วอะเพราะว่ารู้ป่ะ
ดู บุใหม่
เราใส่ให้หมดเลยทุกคัน
ใช่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แบบนี้หมดเลยโชว์นี่ดีกว่า
ดู
liner
เออนี่ liner
liner เดิม D-Max ครับโลโก้หลาอยู่ตรงนั้น
ดู liner เดิม่เลย
นี เป็นโลโก้เออเป็น
ดู
liner เดิม
liner เดิมติดรถเลย
ก็การันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมาเท่าไหร่
อืม ใช่ครับไม่บรรทุกหนักแน่นอนนะอ่ะ
เช็คได้ครับพี่
ดูเลย
อ่ะพี่เบสคนละข้าง อ่ะ
อ่ะ
เดิมขนาดไหนฮะ
อ่ะดูครับ
ให้เช็คกันแบบนี้นะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยวซีลเดิมจิกลงแบบนี้นะครับ
ไม่มีบุบนะ ดู
ไม่ต้องห่วงครับพี่ๆผมไม่เออเอามาก็ไม่ได้ถอดนะเพราะว่าถ้าถอดเดี๋ยวมันจะเป็นรอยข้างใน
ครับ ใช่
ก็เลยไม่ได้ถอดนะครับจัดให้เลยแบบนี้
ครับ
สวยๆนะ
สวยๆเลย
ใครอยากจะจองคันนี้นะครับ add ไลน์มาโอ้ยแน่นเปี้ยแน่นเปี้ยเลยอ่ะใครอยากจะจองคันนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลย
ครับที่
ที่เอส
S I R O A D D D A Y นะครับ
ไอ นี่นะครับผม
อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ
ถูกต้องนะครับมาดูภายในต่อ
อ่า ครับ
ต้องให้ดูผมอยาก present คันนี้มากเพราะว่าคันนี้มี remap แต่ผมจะไม่เบิ้ลให้ดูอีกแล้วนะ
โอ้
เพราะว่ามันดังแต่สตาร์ทให้ฟังก่อน
ดังดังเลย กลัวเลยอ่ะ นี
นี่่
อ่ะ
เปิดแอร์ให้สุดนะแล้วเสียงโคตรเพราะเนี่ย
อ่ะ
คันเร่งไวมากดูที่เท้าผมนะฮะ
โอ้โห เฮ้ยตามคันเร่งเลยอ่ะ ดู
ตัวนี้ remap มาให้แล้วนะครับเบิ้ลตัดสับระเบิดรับประกันความมันวัยรุ่นนะครับแต่ว่าคันนี้แต่งแล้วต้องวิ่งงานได้เออคันนี้แต่งแล้วต้องวิ่งงานได้
เบิ้ลตัดสับระเบิด อ่า
step นี้นะครับเป็น step ประหยัดน้ำมันลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับเป็นมีแอร์แบ็กให้ครบนะเลขไมล์ โอ้เป็นไมล์กวาดด้วยเท่มากเป็น digital and analog นะครับ
ไม่กวาดไม่กวาดอ๋อ
เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะสี่หมื่นกว่าโล
สี่หมื่นแปด
นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะภายในสะอาดหอมอ่ะ
หอม
บอกได้เลยนะครับใครไปขับวิ่งงานคันนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมขับไปถ่ายรูปนะกับตากล้องมานะผมบอกเลยว่ามันพี่เบส
หอมนะ ใช่ มันครับ
แม่งดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วรอบมาเลยไม่ต้องรอ
โอ้
boost ตัวนี้ไม่ต้องรอ boost มาไม่ต้องรอรอบนะครับกระจกไฟฟ้าครบนะครับสองฝั่งนะ
อ่าเซ็นทรัลล็อก
central lock
สอบโอ้โหสบาย
มีมาให้เลยนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วยเออ
ตัวใหม่ ครับ สวยจัดคันนี้
สะดวกสบายแบบนี้ครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยห้าเก้าเก้าเท่านั้นแต่ใคร
โอ้ อ่า ใช่ครับ
ที่มาก่อน
ใช่ครับ
สงกรานต์นะครับหรือในเมษายนนี้จัดไปเลย
ใช่
เหลือเพียง
ห้าแสน
หกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
จัดไป ของแบบนี้นะไม่ได้มีบ่อยๆ
โอ้โห ไม่มีบ่อย
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับต้องดูคลิปนี้มานะแคปรูปมานะครับแล้วส่งมาเลยที่ช่องทาง
ๆใช่ แคปมาเลย ใช่ครับ
ไลน์ แอดที่ผมบอกไป
ใช่ครับ
at r o a d d อะไรนะ at r o a d
R O A D D D
at R O A D D D A Y
O A D D D A Y
จัดให้แบบนี้นะครับหรือใครไม่ได้ไลน์โทรมาได้ที่
ใช่ครับ ศูนย์หกสาม สองเก้าแปด ศูนย์สี่สี่สี่นะครับ
สี่สี่สี่นะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีเบอร์ใหม่ให้สวยๆเลยนะครับเบอร์ตองเดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยแล้วกันเผื่อโทรเบอร์ตองสี่ไม่ติดแต่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนว่าจะเอาไปเลือกเบอร์อยู่นี
ใช่ เบอร์ตอง อ่า ใช่ มีมี มี มีมี
่ เบอร์มงคล
เบอร์มงคล
เป็นเบอร์มงคลนะครับผม
อ่ะ อ่ะ
จัดไปนะครับรถสวยๆแบบนี้มีที่ดีเดย์คุยง่ายนะครับผมออกรถง่ายได้รถ
ครับ ครับผม อ่า ตรงปกนั่นเอง
ใครอยู่ใกล้เคียงนะครับมาซื้อรถได้เลยนะ
อ่า ใช่
ร้านเราอยู่ตรงไหนพี่เบส
ตรงข้ามไปรษณีย์มีนนะครับ หรือสามแยกวัดแสนสุข เลี้ยวซ้ายที่จะไปนิ่มิตรใหม่นั่นเองนะครับแค่นั้นเอง
นี ถูกต้อง ก็ง่ายว่าเปิด Google Map ได้เลยถ้าใครมาไม่ถูกส่วนลูกค้าต่างจังหวัดที่ไว้ใจรถดีเดย์แล้ว
ใช่ครับแค่นั้นเอง อ่า
ส่วนท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวล
ครับ อ่าไม่ต้องกังวล
เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็จัดส่งรถถึงบ้านเลย
เซ็นไฟแนนซ์เลย นะ ใช่เลยครับ
แบบนี้มีจัดให้ที่รถดีเดย์นะครับอย่าลืมติดต่อเรามาได้เลยพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดอีกมากมายนะครับ
ใช่ครับ อ่า ใช่
ใครเครดิตดีบอกก่อนเลยนะฟรีดาวน์
ทักเข้ามาดีกว่า อ่า
พร้อมน้ำมันเต็มถัง
อ่า
เงินช่วยผ่อนอีก สองหมื่น
เออไม่พอ
นี่ ใครสนใจรีบ add ไลน์มาเลยครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ